รถเมล์คะนึงนิจเดินหน้าฟ้องสื่อหลังพาดหัวข่าวบิดเบือนความจริง เดินหน้าแจ้งความเอาผิดสื่อที่พาดหัวข่าวบิดเบือนจากความจริงสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวรถเมล์คะนึงนิจเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา รถเมล์ได้โพสต์ภาพสำนักข่าวแห่งหนึ่งระบุข้อความว่าพาดหัวข่าวแบบนี้คือยังไงนะคะไม่ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีปัญหาและไม่ได้แยกกันอยู่เขียนสั้นๆแต่ความหมายเพี้ยนไม่เขียนดีกว่าค่ะอย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดด้วยวิธีการเขียนข่าวแบบนี้เลยนะคะมันไร้จิตสำนึกเกินไปนะถึงขนาดมีคนส่งมาถามว่าไม่จริงใช่ไหมเพิ่งจะครบรอบหนึ่งปียังอยู่ด้วยกันดีมีความสุขสำนักข่าวอื่นๆไม่เห็นมีใครเขียนแบบนี้สัมภาษณ์งานเดียวกับคนอื่นหรือเปล่านะคะและล่าสุดรถเมล์นั้นได้เคลื่อนไหวอีกครั้งพร้อมถ่ายรูปอัปเดตว่าตอนนี้อยู่หน้าโรงพักพร้อมทั้งระบุข้อความว่าแวะมาสน.รอรับหมายเรียกด้วยนะคะพาดหัวข่าวหลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่าจัดหนักไปเลยคุณรถเมล์ไม่รับนะคะกระเช้าก้มกราบจะได้หลาบจำไม่สำนึกจะทำอะไรก็ได้เจอมาเยอะแล้วครับเคสดาราแจ้งความหมิ่นประมาทพวกนักเลงเกรียนคีย์บอร์ดหมายศาลประทับร้องฟ้องส่งถึงบ้านเมื่อไหร่ขอให้ท่านเตรียมเงินสดหนึ่งล้านบาทจ่ายค่าเสียหายให้กับน้องรถเมล์ได้เลยนะครับเอาให้หนักครับพวกไม่มีจรรยาบรรณ